ผู้ฟัง เนี่ย ผู้มีนะนี่ สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยยกสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอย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 เงินขายเขาไม่ใส่พ่อปีเงินขายอ้อยไม่ได้ใส่พ่อปีเงินขายหน้าไม่ได้ใส่พ่อปีเงินขายมันไม่ได้ใส่พ่อปีเงินขายเงี้ยนไม่ได้ใส่พ่อปีเงินขายหีในขี่รถวีโก้
นี่แหละเขาเอิ้นหีคำหีคุณ
เออ
ได้ขี่รถวีโก้ก็ย้อนหีนี่ละ
เออว่าอ่านคักแน่เนาะ
ได้ขึ้นเชียงบินก็ย้อนหีนี่ละ มีเงินใช้ก็ย้อนหีนี่ตัว นั่นเขาที่บอกว่ามีหีติดตัวมันมีรถทัวร์10 คันนี่เขาว่า
โอ้ยอย่าว่าคักว่าแน่เลยท้อ
ว่ามันก็ปานนั่นแล้ว
โอ้ยลา
เออ
มีหีติดตัวเหมือนมีรถทัวร์10 คันวันนี้
ใช่แล้ว
ให้สั่งความเลยเด้อ
ช่างนี่ยังไง
เมื่ออื่นเช้านี่ไปรับหนองบัวลำพูนี่อย่าขี่รถตู้ไปน้ำหมูเด้อ
เออ เขาก็ชี้ยังสิ
ขี่หีเจ้าของไป